คุณผู้ชมท่านใดที่เคยเจ็บป่วยจนต้องหยุดทำงานใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะรักษาตัวหายไหมครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปมีตัวอย่างของสองสามีภรรยาจังหวัดสตูลนะครับป่วยทั้งคู่เลยคุณผู้ชมใช้เวลาตั้งกว่า5ปีกว่าจะลุกขึ้นมาทำอาชีพเลี้ยงตัวได้ใหม่ครับก็เลยเปิดร้านส้มตำอีกครั้งพร้อมกับปลูกผักปลอดสารไว้ทำอาหารด้วยและคิดสูตรทำกุ้งร้าแทนปลาร้าครับใส่ในส้มตำเป็นจุดขายได้อีกด้วยครับ ลงมือจับจอบเสียมไปปลูกผักไว้ทำส้มตำเองแบบนี้ครับลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าผักทั้งหมดเนี่ยดูแลเองปลอดสารแน่นอนเพราะว่าอดีตก็เคยปลูกผักปลอดสารพิษส่งขายมาอยู่แล้วแต่วันหนึ่งกลับล้มป่วยลิ้นหัวใจแล้วก็ไทรอยด์ครับแล้วก็ป่วยทั้งคู่ด้วยสองสามีภรรยาก็เลยต้องหยุดปลูกผักไปก่อนแล้วก็รักษาตัวอยู่5ปีก่อนจะมาลุกสู้อีกครั้งนะครับซึ่งนางคอดิยะเหมสลามาดอายุ50ปีบอกว่าเคยมีอาชีพขายส้มตำไก่ย่างมานานกว่า30ปีอยู่แล้วครับหลังจากป่วยพอหยุดไปนานครั้งนี้ก็เลยตั้งใจกับสามีว่าช่วยกันขายส้มตำไก่ย่างเหมือนเดิมนี่นะครับแล้วก็ใช้ผักที่ปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านเอามาเป็นเครื่องเคียง กะคอดิยะเนี่ยจะเป็นคนลงมือปลูกด้วยตัวเองครับแล้วก็มีถั่วฝักยาวมะเขือพริกสดผักบุ้งคะน้าแล้วก็ผักอื่นๆอีกเยอะเลยครับส่วนเมนูส้มตำนั้นก็เด็ดไม่แพ้กันคุณผู้ชมเพราะว่าเมนูส้มตำปลาร้าเนี่ยจะใช้กุ้งทะเลทำเป็นกุ้งร้าแทนปลาร้านะครับเป็นสูตรใหม่ที่กะคอดิยะคิดเองเลยครับก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยถูกใจลูกค้าไม่น้อยเป็นจุดขายให้กับร้านเล็กๆที่นี่ครับราคาก็ไม่แพงคุณผู้ชมส้มตำเริ่มต้น30 บาทส่วนถ้าเป็นส้มตำไข่เค็มส้มตำมะม่วงก็40 บาทนะครับมีไก่ย่างไม้ละ10 บาทเมนูมีไม่ค่อยมากคุณผู้ชมเพราะว่าเขาทำกันแค่2คนผัวเมียครับ
เองค่ะ ขุดเองปลูกเอง ถากหญ้าเองไม่ฉีดยาหญ้าเลยค่ะ จ้ะ
แล้วผักนี่เราเก็บขายด้วยไหมคะหรือว่าให้ลูกค้ากินอย่างเดียว
แต่ ค่ะแต่ก่อนขายค่ะแต่ตอนนี้ไม่ทันค่ะปลูกขายส้มตำอย่างเดียวค่ะ จ้ะ
แล้วลูกค้าที่มากินนี่เราก็จะมา
ค่ะมาเด็ดตรงนี้เลยค่ะ เด็ดเองบางที เขาไม่ว่างได้เข้าไปในสวนเราก็ไปเก็บมาให้ค่ะ
ของที่ใช้อะค่ะส้มตำก็ไม่มีผงชูรสแล้วก็คือเหมือนเนี่ยกุ้งร้านี่ก็ทำเองแล้วก็ผักต่างๆนี่อันนี้ชื่นชมชื่นชอบและชื่นชมด้วยคือปลูกเองแล้วก็เอามาขายตรงนี้เองแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกยังไงอะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดีด้วยแล้วก็แบบมาสู้ชีวิตอันนี้ประทับใจที่สุดค่ะและเรื่องรสชาติก็ดีด้วยถ้าถามว่าชื่นชอบอะไรร้านนี้โดยรวมคือชอบทุกอย่างชอบแม่ค้าชอบวัตถุดิบที่เอามาใช้รสชาติก็ดีทุกอย่างคือดี
ร้านส้มตำไก่ย่างคอดิยะเป็นร้านเพิงเล็กๆคุณผู้ชมอยู่ริมถนนสามแยกควนสตอวังประจันตั้งอยู่หมู่ที่8ตำบลควนสตอเลยสามแยกควนสตอไปสัก1 กิโลเมตรอยู่ซ้ายมือก็จะเห็นร้านของกะคอดิยะครับ ที่ร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ตอนเที่ยงขายไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดนะครับเพื่ออุดหนุนของชาวบ้านกันคุณผู้ชม 0806082176 ครับ